สวัสดีครับ อยู่ผม Anime so p วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q and A นะครับ นะครับทุกคน ตอนนี้ ผมจะมาตอบคำถาม Q and A ในวันนี้ ที่เมื่อวานนี้ผมปล่อยคลิปไว้นะครับ นะต่อก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ผมจะขอบอกอะไรก่อนบางอย่าง ตอนผมตัดต่อคลิปนี้เนี่ยแบตโทรศัพท์ผมดับสามครั้งครับ คลิปหาย ผมทำไว้ห้านาทีแบบนี้ครับ คลิปผมหาย ถึงสามครั้ง ผมเลยต้องทำใหม่น้ำตาแทบไหลเลยครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้โทรศัพท์ผมก็เริ่มไม่อะไรละอยู่ดีมันก็ดับเองแล้วเดี๋ยวนี้ อาจจะมีคลิปลงช้าบ้างนะครับ โอ้โห โคตรเจ็บหัวเลย แทบน้ำตาแทบไหลแล้วโคตรหัวร้อนเลยครับทุกคน โอ้โห โทรศัพท์เริ่มดับเองแล้วในตอนนี้ เอาละ ก่อนที่จะเข้าเรื่องผมขอพูดนิดหนึ่ง Q and A นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ถ้างั้น มา ถ้างั้นไม่ต้องเสียเวลานานหรอก มา เราไปเตรียมพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยในวันนี้ ไปเลย คำถามแรก คุณชื่ออะไรครับ ผมชื่อสิงห์จะเรียบอะไรก็ได้ครับ อายุสิบเจ็ดครับ ชอบทำอะไร ชอบเล่นเกม แล้วก็ดูหนังครับ กิน กินข้าวยัง กินแล้วครับ ชอบอนิเมะเรื่องอะไรครับ ผมอย่างนั้นเหรอ ชอบหลายเรื่องครับ ผมมีหลายเรื่องแต่ผมไม่อยากพูดออกมาหรอก ความสูงเลยร้อยเจ็ดสิบครับ น้ำหนักเจ็ดสิบครับ ผมไม่ค่อย ผมเป็นคนอ้วนนะครับ โทรศัพท์ใช้รุ่นซัมซุงนะครับ คนที่ชอบก็มีอยู่แล้วครับ นะ เรามาดูต่อไปเลย ใช้แอป คลิก <laughs> มาเตอร์ตัดต่อนะครับ นอนตอนสามทุ่มชอบกินอะไรหรือครับ ชอบกินข้าวจี่ปาเต้ครับ ชอบคนแบบไหนนั่นเหรอ ชอบคนนิสัยดีครับผม เป็นคนดีครับ ทำ YouTube นานแล้วทำได้ห้าเดือนแล้วครับ ฟ้าฟังเพลงอะไร ฟังเพลงแนวร็อกครับ ชอบวาดรูปไหมไม่ครับ มีอะไรอยากทำที่สุดนะ ก็ไม่รู้สิครับ ผมทำได้หมด รู้จักใครบ้าง ก็รู้จักหลายคนครับ นะ เรามาตอบถาม ทำไมผมจึงทำ YouTube หรือครับ เดี๋ยวผมไม่ตอบตอนท้ายครับ ไก่กับไข่ได้เกิดร่วมกันนะ สระไอครับผม เกิดก่อนไก่กับไข่ครับ ถ้าไม่มีสระไอมันก็ไม่มีครับ นะ อยู่จังหวัดอะไร ผมเป็นคนประเทศลาวนะครับ นะ เออ ชอบ ทำไมถึงชอบ Final Fantasy หรือครับ มันเป็นเกมแบบตั้งแต่สมัยเด็กผมแล้วผมอยากเล่นมากครับ แต่ตอนนี้ผมก็อยากเล่นมันมากครับ โดยเฉพาะภาคสิบหกออกมาใหม่นี่ ผมเห็นแล้วถือว่าก็ดีครับ มาเรามาคำถามต่อไปกันอีกไหม อืมชอบเกมแนวอะไรผมชอบเกมแนวผจญภัยแบบ แบบเออ เป็นแบบอะไรนะ <laughs> ผมอธิบายไม่ถูกครับไว้อ่านใต้คำอธิบายอะครับผมจะเขียนละเอียดให้ บางบางอันผมก็อ่านแบบนั้นนะครับเพราะผมไม่ค่อยกล้าเรียนออนไลน์ไหมผมไม่เรียนออนไลน์ครับแต่ผมสอบออนไลน์เลย <laughs> แล้วก็จบแล้วผมไม่ได้เรียนออนไลน์ครับ ชอบแกล้งเพื่อน มีเพื่อน YouTube ก็มีครับ นั่นแหละ อืมผมพูดไม่ค่อยเก่งครับผมจะแบบ ไว้อ่านเอาใต้คลิปเอาครับ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ชื่อผมตอบไปแล้วครับอายุชื่อสิงห์อายุสิบเจ็ดนะครับชอบ ชอบไม่ชอบไม่ชอบสัตว์แบบน้ำแบบน่าเกลียดนะครับแบบอันสัตว์ใต้ทะเล ใต้มหาสมุทรครับผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันแบบน่ากลัวนะครับ วันเกิดที่สิบเจ็ดนะครับวันเกิดผมวันที่สิบเจ็ด นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการ ตอบ Q&A ของผมมันอาจจะแบบฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับ <laughs> ผมแบบยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ มันแบบเป็นครั้งนี้เป็นแบบว่า เออ อะไรวะ <laughs> นั่นแหละแบบยังอายอยู่ครับ เวลาพูดตอบ Q&A นี่ผมจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ผมอยากรู้ <laughs> โอ้ยอะไรวะกู โอ้ นี่แหละครับคลิปที่ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ อ่านใต้คอมเมนต์เอานะครับมันค่อยรู้เรื่องก่อนนะ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็ใต้คอมเมนต์ครับ คำอธิบายนั้นผมผมจะใส่ไว้คำอธิบายครับ ถ้างั้นก็บายแล้วครับตอนนี้